กลยุทธ์ขงเบ้งตอน กำเนิดฮกหลง พระเจ้าเล่าปี่ จะไม่สามารถครอบครองเสฉวนและตั้งตนเป็นเจ้าแห่งจกก๊กได้เลย ถ้าหากว่าไม่มีบุคคลที่ชื่อว่าขงเบ้งบุรุษผู้ปราดเปรื่องท่านนี้ ขงเบ้งเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งโลดแล่นอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของจีน ดุจดังมังกรซึ่งสำแดงอิทธิฤทธิ์อยู่บนท้องฟ้า ขงเบ้งดุจดังสุภาพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ที่เปลี่ยนไปด้วยสติปัญญาและความสามารถพิเศษในการหยั่งรู้ดินฟ้าและมหาสมุทร ขงเบ้งมีชื่ออันเป็นทางการว่าจูกัดเหลียง นอกจากนั้นก็ยังมีฉายานามอื่นๆอีก เช่น มังกรหลับหรือฮกหลง ซึ่งสาเหตุที่ขงเบ้งได้รับสมญานามเช่นนี้ ก็เนื่องมาจากว่าขงเบ้งใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่บนภูเขาโงลังกั๋ง โดยประกอบอาชีพเป็นชาวนา แต่กระนั้นก็ตาม แม้ว่าขงเบ้งจะแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าตนเองมีชีวิตที่สมถะและสันโดษเช่นนี้ แต่เมื่อขงเบ้งมีเวลาว่างจากการทำนาและช่วยเหลือชาวนาแล้ว เขาก็ให้ความสนใจในเรื่องการเมืองของประเทศ กลอุบายในการสู้รบ รวมทั้งเทคโนโลยีอันเกี่ยวกับยุทธภัณฑ์ทางด้านการทหารอีกด้วย เรามักจะพบว่าตัวละครส่วนใหญ่ในวรรณกรรมเรื่องสามก๊กแต่งกายโดยสวมเสื้อเกราะ และกวัดแกว่งอาวุธคู่ใจอยู่บนหลังม้าศึก แต่เครื่องแต่งกายของขงเบ้งกลับเป็นไปในทางตรงกันข้าม กล่าวคือ แม้ว่าในบางครั้งขงเบ้งจะออกบัญชาการรบในแนวหน้าด้วยตนเอง แต่เขากลับแต่งกายด้วยชุดผ้ายาวๆ พร้อมกับสวมหมวกผ้า นอกจากนั้นก็ถือพัดขนนกแทนการจับอาวุธ ส่วนพาหนะสำคัญที่ขงเบ้งนิยมใช้ก็คือเกวียนเล็กๆ เล่มหนึ่ง แต่กระนั้นก็ตาม ขงเบ้งมักจะไม่ออกมาในสนามรบด้วยตนเอง เนื่องจากว่าด้วยวิสัยของผู้เป็นปราชญ์ดังเช่นขงเบ้งแล้ว เขาจึงนั่งดูการรบอยู่บนกำแพงเมืองหรือภายในค่ายเท่านั้น ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วการต่างๆ ที่ขงเบ้งคาดเอาไว้ก็เป็นไปตามนั้นทุกครั้ง สมาชิกในครอบครัวของขงเบ้ง ขงเบ้งเป็นบุตรชายคนที่สองของจูกัดซ่ง หรือจูกัดจู ซึ่งเป็นขุนนางผู้มีใจอันซื่อสัตย์อยู่ในราชสำนักของพระเจ้าเฮียนเต้ พี่ชายของขงเบ้งชื่อว่าจูกัดกิน ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาอยู่ในง่อก๊กของซุนกวน ส่วนน้องชายของขงเบ้งชื่อว่าจูกัดจิน ดังนั้นแล้วสกุลจูกัด จึงมีผู้สืบสันดานเป็นชายถึง3 คน ขงเบ้งมีภรรยาชื่อ นางอุยซี ซึ่งรูปกายภายนอกของนางถือได้ว่าเป็นคนอัปลักษณ์ กล่าวคือผิวกายดำ ใบหน้าเต็มไปด้วยฝี และหาความงามภายนอกตามที่สตรีควรจะมีไม่ได้เลย แต่กระนั้นก็ตาม แม้ว่า นางอุยซีจะมีรูปชั่วเช่นนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาชดเชยความอัปลักษณ์ให้กับนางอุยซี ก็คือสติปัญญาอันเป็นเลิศ ด้วยเหตุนี้เอง ขงเบ้งซึ่งเป็นผู้ที่มีสติปัญญาในระดับเหนือมนุษย์ธรรมดา จึงได้มองข้ามจุดด้อยในข้อนี้ของนางอุยซีไป และทำให้เขาได้พบกับความงามอันเลอเลิศภายในร่างกายของฝ่ายหญิง ซึ่งความงามเช่นนี้เป็นความงามที่ไม่ลดน้อยไปตามกาลเวลาและวัย แต่ในทางตรงกันข้ามกลับเพิ่มพูนมากขึ้นทุกวัน ขงเบ้งมีลูกชายที่เกิดกับนางอุยซี มีชื่อว่าจูกัดเจียม เจ้าหนุ่มจูกัดเจียม เป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีเช่นเดียวกับบิดาและมารดา นอกจากนั้นก็ยังมีความสามารถในทางวาดรูปอีกด้วย ดังนั้นแล้วพระเจ้าเล่าเสี้ยน พระราชโอรสของพระเจ้าเล่าปี่ จึงได้ยกพระราชธิดาของพระองค์ให้กับจูกัดเจียม ซึ่งก็คงมีสาเหตุมาจากการที่พระเจ้าเล่าเสี้ยนทรงรำลึกถึงคุณความดีของขงเบ้ง ซึ่งเคยช่วยทำนุบำรุงจกก๊กมาก่อน ชีวิตในวัยเด็กของขงเบ้ง ในวัยเด็กของขงเบ้ง ได้เข้าเรียนหนังสือในสำนักของอาจารย์สุมาเต็กโช โดยเพื่อนร่วมสำนักอาจารย์เดียวกันกับขงเบ้ง ที่มีชื่อเสียงและมีโอกาสได้โลดแล่นอยู่ในประวัติศาสตร์จีนยุคสามก๊ก มีอยู่สองคน กล่าวคือ บังทองและชีซี หรือในอีกชื่อหนึ่งว่า ตันฮก เด็กชายขงเบ้งเป็นเด็กที่รักในการเรียนมาก กล่าวคือ อาจารย์สุมาเต็กโชจะใช้เสียงไก่ขัน เป็นสัญญาณเตือนว่าถึงเวลาพักกินข้าวกลางวันแล้ว แต่ขงเบ้งยังต้องการที่จะเรียนหนังสือต่อไป ดังนั้นแล้วเพื่อไม่ให้ไก่ขันบอกเวลา เด็กชายขงเบ้งจึงนำข้าวเปลือกติดตัวไปในห้องเรียนด้วย เพื่อที่ว่าเมื่อใกล้ถึงเวลาที่ไก่จะขัน ขงเบ้งก็จะแอบโปรยข้าวเปลือกให้ไก่กิน ด้วยเหตุนี้เอง เด็กชายขงเบ้งจึงได้ร่ำเรียนสรรพวิชาต่างๆต่อไป แต่ในเวลาต่อมา เมื่ออาจารย์สุมาเต็กโชจับได้ว่าขงเบ้งลอบกระทำการเช่นนี้ ท่านอาจารย์ก็ทำโทษขงเบ้ง โดยการไล่ออกไปนอกห้องเรียน เนื่องจากว่าการกระทำเช่นนี้ของขงเบ้ง แม้ว่าจะเกิดจากความใฝ่รู้ในการศึกษาแต่ก็แฝงไปด้วยกลโกง ส่วนขงเบ้งเมื่อถูกลงโทษเช่นนี้แล้ว ก็คงจะมาแอบฟังอาจารย์สอนอยู่ใกล้ๆห้องเรียน ดังนั้นแล้วอาจารย์สุมาเต็กโชจึงอนุญาตให้ลูกศิษย์คนนี้กลับเข้ามาเรียนได้ดังเดิม พฤติกรรมเช่นนี้ของขงเบ้งนับได้ว่าเป็นลักษณะของความเป็นคนคงแก่เรียนของเขาอย่างชัดเจนมาก ชีวิตในวัยทำงานของขงเบ้ง จากชาวนาสู่กุนซือใหญ่แห่งจกก๊กเมื่อสำเร็จการศึกษาจากสถาบันของอาจารย์สุมาเต็กโชแล้ว ขงเบ้ง บังทอง ชีซี รวมทั้งเพื่อนร่วมสถาบันคนอื่นๆ ก็แยกย้ายกันไปประกอบอาชีพตามที่ตนต้องการ ซึ่งขงเบ้งก็เลือกที่จะซุ่มซ่อนกายอยู่ที่ขุนเขาโงลังกัง เพื่อพัฒนาความรอบรู้ของตนในสรรพวิชาต่างๆต่อไป นอกจากนั้นก็เพื่อรอคอยให้บุคคลผู้มีบุญวาสนาและสติปัญญามาเชิญตัวไปทำการใหญ่เพื่อแผ่นดิน ส่วนชีซีก็ตระเวนไปหาผู้นำของก๊กเหล่าต่างๆ เพื่อขอทำงานด้วย แต่ก็ไม่มีผู้นำก๊กรายใดทราบถึงความทรงปัญญาของชีซี จนกระทั่งในที่สุดชีซีก็ได้มาทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับเล่าปี่ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ชีซีถูกโจโฉใช้อุบายดึงตัวไปเป็นที่ปรึกษาประจำอยู่ในวุยก๊กแต่ก่อนที่ชีซีจะจากเล่าปี่ไปอยู่กับโจโฉ เขาก็ได้แนะนำขงเบ้งและบังทองให้กับเล่าปี่ โดยชีซีได้กล่าวแนะนำเล่าปี่ว่า ตัวข้าพระเจ้าอุปมาเหมือนหนึ่งกาจะมาเปรียบพญาหงส์นั้นไม่ควร อันหนึ่ง ม้าอาชามีกำลังอันน้อยหรือจะมาเปรียบพญาราชสีห์ได้ อันคนคนนี้มีปัญญาลึกซึ้งกว้างขวางนัก อาจสามารถที่จะหยั่งรู้การในแผ่นดินและอากาศ เป็นเอกอยู่แต่เพียงผู้เดียว ซึ่งจะหาผู้ใดเปรียบเสมอถึงสองนั้นมิได้ เล่าปี่แจ้งดังนั้นก็มีความยินดี จึงถามว่าผู้นั้นชื่อใด ชีซีจึงบอกว่าชื่อขงเบ้งแซ่จูกัด ชาวบ้านทั้งปวงเรียกชื่อขงเบ้งนั้นว่าอาจารย์ฮกหลง แม้ท่านอุตส่าห์ไปเชิญขงเบ้งมาไว้ช่วยคิดอ่านทำการ ท่านจะปราบปรามบ้านเมืองทั้งปวงให้ราบคาบเป็นสุขได้ ชีซีได้สรรเสริญถึงสติปัญญาของขงเบ้งเป็นอย่างมาก โดยท่านอาจารย์ฮกหลงนี้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดจนกระทั่งสามารถที่จะคาดการณ์ต่างๆในท้องฟ้าและมหาสมุทรได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ดังนั้นแล้วการที่ขงเบ้งจะยินยอมไปทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลใด บุคคลนั้นก็ต้องเป็นผู้ที่มีความเหมาะสมด้วย ท่านอาจารย์ฮกหลงจึงได้ลองใจเล่าปี่ โดยการให้เล่าปี่เดินทางไปหาตนเองถึง3 ครั้ง ดังคำบรรยายความคิดของขงเบ้ง หลังนี้ ฝ่ายขงเบ้งรู้ว่าเล่าปี่จะมาหาก็คิดในใจว่า เขาเล่าลืออยู่ว่าเล่าปี่มีสติปัญญา ประกอบด้วยอัธยาศัยและความเพียรเป็นอันมากนั้นจะจริงหรือประการใด ครั้นจะให้ซึ่งเราจะไปอยู่ด้วยนั้นใหญ่หลวงนัก ยังจะเป็นประโยชน์หรือมิเป็นประโยชน์ จะลองดูให้รู้จักน้ำใจเล่าปี่ก่อน แล้วสั่งเด็กไว้ว่าถ้าผู้ใดมาหาเราจงบอกว่าเราไม่อยู่ สั่งแล้วขงเบ้งก็เข้าไปซ่อนอยู่ที่ข้างใน จากคำบรรยายเช่นนี้ ก็ทำให้เราทราบได้ว่าขงเบ้งเป็นผู้ที่มีความรอบคอบเป็นอย่างมากในการพิเคราะห์น้ำใจของผู้อื่น การลองใจเล่าปี่โดยให้ผู้เป็นประมุขของจกก๊กผู้นี้เดินทางมาหาตนเองถึง3 ครั้ง จึงทำให้ขงเบ้งมั่นใจได้ว่าเล่าปี่เป็นผู้มีความเพียรและต้องการให้ตนเองไปช่วยทำราชการจริงๆ แต่กระนั้นก็ตาม การลองใจของขงเบ้งก็ยังไม่จบสิ้นลงทันที โดยในการที่เล่าปี่เดินทางมาพบกับขงเบ้งในครั้งที่3นี้ ขงเบ้งแกล้งทำเป็นนอนหลับ และให้เล่าปี่ยืนรอตนเองอยู่ตั้งแต่เช้า จนกระทั่งถึงเวลาเย็นจึงออกมาพบกับเล่าปี่ต่อจากนั้น แม้ว่าเล่าปี่จะได้พบกับขงเบ้งแล้วก็ตาม แต่เล่าปี่ก็ต้องอ้อนวอนให้ขงเบ้งไปทำราชการกับตน จนกระทั่งร่ำไห้ออกมา ซึ่งด้วยกิริยาของเล่าปี่เช่นนี้ขงเบ้งก็ได้เห็นความจริงใจของเล่าปี่ และยินยอมไปทำงานเป็นหัวหน้ากุนซือให้กับเล่าปี่ อันหนึ่ง แม้ว่าการที่เล่าปี่ต้องมาเยือนกระท่อมหญ้าของขงเบ้งถึง3 ครั้ง จะเป็นการลองใจของท่านอาจารย์ฮกหลงก็ตาม แต่ก็มีผู้วิจารณ์พฤติกรรมของขงเบ้งในเหตุการณ์นี้ว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เนื่องจากว่าขงเบ้งมีอายุน้อยกว่าเล่าปี่จนเป็นพ่อลูกกันได้ ดังนั้นแล้วพฤติกรรมเช่นนี้จึงเป็นสิ่งที่ผู้อ่อนอาวุโสกว่าไม่ควรกระทำ โดยผู้ที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่พอใจในความประพฤติเช่นนี้ของขงเบ้งก็คือน้องร่วมสาบานทั้งสองคนของเล่าปี่ ซึ่งก็คือกวนอูและเตียวหุยนั่นเอง โดยในขณะที่เล่าปี่กำลังยืนรอขงเบ้งนอนหลับอยู่นั้น เตียวหุยก็ได้พูดโพล่งออกมากับกวนอูว่า ขงเบ้งคนนี้หยาบช้านัก มิได้มีคารวะแก่พี่เราแสร้งทำนอนหลับเสีย ข้าพระเจ้าจะเอาเพลิงไปจุดข้างหลังบ้านให้ตกใจตื่นขึ้นจงได้ ถึงแม้ว่าเตียวหุยจะมีความคิดเช่นนี้ แต่กวนอูก็ห้ามเตียวหุยเอาไว้ทัน มิเช่นนั้นแล้วขงเบ้งอาจจะไม่ใช่บุคคลที่มีชื่อเสียงอยู่ในประวัติศาสตร์จีนก็ได้ เนื่องจากว่าอาจถูกไฟคลอดตายไปก่อนที่จะสร้างชื่อเสียงขึ้นมา นอกจากจะมีผู้วิจารณ์ถึงพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของขงเบ้งแล้ว ยังมีข้อความที่สร้างความสงสัยในการที่ขงเบ้งไปทำงานอยู่กับเล่าปี่อีกด้วย โดยข้อความนี้เป็นคำพูดของสุมาเต็กโช ผู้เป็นอาจารย์ของขงเบ้งนั่นเอง ซึ่งท่านอาจารย์สุมาเต็กโชได้กล่าวเอาไว้ดังนี้ สุมาเต็กโชได้ฟังเล่าปี่ถามดังนั้นจึงว่าชีซีจะไปแต่ตัวนั้นไม่ได้ จะให้ขงเบ้งได้ความระกำใจรากโลหิตออกเมื่อภายหลังนี้หาควรไม่ เราเห็นขงเบ้งจะมาอยู่ทำราชการด้วยท่านนี้เป็นการใหญ่หลวงนัก เห็นจะต้องคิดอ่านผ่อนผันทุกเวลา ก็จะช้ำอกหนักใจจึงว่าทั้งนี้ การที่ท่านอาจารย์สุมาเต็กโชได้กล่าวเอาไว้กับเล่าปี่นี้ ก็ทำให้เราทราบว่าสุมาเต็กโชกำลังบริพาทเล่าปี่ต่อหน้าเลยว่า เล่าปี่เป็นผู้ที่ไม่มีสติปัญญา จนกระทั่งขงเบ้งจะต้องเป็นผู้วางแผนการศึกและการบริหารประเทศให้ทั้งหมด นอกจากนั้นหากคิดย้อนไปในมุมกลับกันแล้ว แผนการของขงเบ้งที่จะลองใจเล่าปี่ โดยให้เล่าปี่ต้องเดินทางมาหาตนเองที่กระท่อมหญ้าถึง3 ครั้งนั้น ก็คงไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะทำให้ขงเบ้งทราบถึงสติปัญญาและอุปนิสัยอันแท้จริงของเล่าปี่ได้ ด้วยเหตุนี้เอง สุมาเต็กโชจึงได้กล่าวข้อความเช่นนั้นออกมา เหตุการณ์หนึ่งที่ช่วยสนับสนุนคำกล่าวของอาจารย์สุมาเต็กโช ก็คือ ในขณะที่เล่าปี่เพิ่งจะได้ตัวของขงเบ้งมาเป็นที่ปรึกษา เล่าปี่ก็คงจะรู้สึกประมาทว่า ตนเองมีผู้ที่มีสติปัญญาดีมาช่วยทำงานแล้ว ดังนั้นเล่าปี่จึงนำขนของตัวจามรีมาถักหมวกเล่น โดยไม่คำนึงถึงว่าการศึกสงครามนั้นยังมีอยู่รอบตัว ฝ่ายขงเบ้ง เมื่อพบว่าเล่าปี่กำลังทำงานอดิเรกเช่นนี้อยู่ก็รู้สึกโกรธ และได้ใช้สิทธิ์ของความเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาและการเป็นอาจารย์ที่เล่าปี่เคารพตำหนิเล่าปี่อย่างรุนแรง หลังนี้ ขงเบ้งเดินมาเห็นเล่าปี่ถักขนจามรีก็โกรธ จึงว่าการซึ่งจะป้องกันรักษาตัว เหตุใดจึงไม่คิด ท่านมานั่งถักขนจามรีเล่นอยู่ชะนี้ไม่ควร ด้วยคำตำหนิ เช่นนี้ของขงเบ้ง ก็ทำให้เล่าปี่ได้คิดและมุ่งมั่นที่จะทำการซ่องสุมกำลังทหาร เพื่อรวบรวมแผ่นดินจีนที่แตกเป็นก๊กเป็นเหล่าต่างๆต่อไป แม้ว่าจะมีเงื่อนแง่ต่างๆ แต่เมื่อเล่าปี่ได้ตัวของขงเบ้งไปเป็นหัวหน้าทีมที่ปรึกษาสมใจแล้ว ต่อไปก็จะเป็นกลยุทธ์ของขงเบ้งที่แสดงให้เห็นถึงสติปัญญาอันเป็นเลิศของท่านฮกหลง หรือมังกรหลับ หรือมังกรซ่อนกายแห่งขุนเขาโงลังกัง ซึ่งจะได้นำเสนอแก่ผู้ชมทุกท่านในคลิปหน้า โปรดติดตามตอนต่อไปครับ